สวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม 1916 นะครับ หรือ 1916 นะฮะ ปีคศนะจ๊ะ 1916 The อันเบิร์กอ่านยังไงวะ ภาษา พวก ภาษาอะไรวะ มันมีภาษาสเปนนะฮะ สเปนพ้อง ไม่ใช่นะฮะ โอเค สามารถกด start ได้ตรงนี้ฮะ ปุ่ม หนึ่งคือระเบิดนะครับผม ระเบิดอะไรวะ ระเบิดควันหรือระเบิดไฟ เอ้ย ระเบิดแฟลชน่าจะใช่หรืออะไรยังไง กูไม่รู้นะฮะ ส่วนอันที่2คือปืนนะฮะ แต่ shift spin นะฮะ แล้วก็เหมือนที่เหลือก็เหมือนเกม FPS ทั่วไปกด C เพื่อ interaction นะฮะ กด G เพื่อสวมหน้ากากกันแก๊สนะฮะ โอเค ปุ่มคลิกเมาส์ก็น่าจะเป็น อะไรวะ shoot นะฮะ shoot นะฮะ โอเค <coughs> ลาเดน Let's go to the game เริ่ม <coughs> ทางออกคือบันไดนะครับผม ทางออกคือบันได เฮ้ย กูเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ย กูเหนื่อย อาหารนะฮะ อาหารกระป๋อง อ้าวเชี่ยไอ้สัตว์ <laughs> กูร้อนตัวกูไปได้ เอามา ขา ไปแดก ไป กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้ว เร็ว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  ระเบิด2อัน จัดไป เชี่ยเฮ้ย แม่งจะค้างทำไมวะ ทางไหน ทางไหน โอ้ย ระเบิดอีกอัน ไปทางไหนวะ กระสุน2นัด ทำไมต้องค้างด้วยวะ ไม่เข้าใจ ไปวอลแล้วทางนี้อะ ทางนี้ก็ได้วะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ สิ่งเหี้ยอะไร โอ้ยกูเหนื่อย มีระเบิดอีกลูกหนึ่ง เต็มหรือยังเนี่ยเต็ม4นัดโอเค5นัดครบ ทางไหนเป็นทางไหนกูแม่ง งงแล้วนะเนี่ย เฮ้ยกูเจอหน้ากากกันแก๊สแล้ว เฮ้ย เฉียวเว้ย ไอกาเด้งเข่งปลาตู ดู32โอ้ยเชี่ยบันไล เฮ้ยเอาไปแดก ไอ้กูไปโอ้ย โอ้ย เชี่ยแล้วกู เชี่ยแล้ว บาดเจ็บแบบนี้แล้วกูเอ้ยเอ้ย กูไม่รอดแง่แง่กูไม่รอดแง่แง่กูไม่รอดแง่แง่กูจะตายแล้วเนี่ย กูจะตายแล้วเนี่ย วิ่งเร็วไม่ได้ไอ้สัตว์ โอ้ย เอ้ย ไอ้กาเด้งเข่งปลาทูรู้สำสอง หงช่างหนึ่งเหนือใจล่องแอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยแม่งวิ่งเร็วไม่ได้เหรอวะ อ๋อกูต้องกดแน่นๆฮะสงสัยแป้นกูพังเอ้ยไม่ใช่ดิมันวิ่งเร็วไม่ได้เยอะ เดินก่อนเดินก่อน โอเค เก็บใหม่เก็บใหม่เก็บใหม่ ว้ายไอสัตว์กูลืมเก็บกูลืมเก็บกูลืมเก็บ เอโดโคล่าเอออฟวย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  เออ มามึงมามึงมากูจะตายกูจะเริ่มใหม่แงบแอ ไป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  มากูจะเริ่มใหม่ โถ่เอ้ยสัตว์ โอเค โอเค เก็บไป เอาไปแดก เชียละไอ้นี่กูเก็บมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยตังตะ เอ้ย มาเอาใหม่ แง้ม <laughs> กูตายไปหลายรอบแล้วนะเฮียเอ้ย เอาใหม่ครั้งนี้ก็สุดท้ายฮะถ้าไม่รอดแม่งกูคัดเลยนะฮะรอดไม่รอดกูก็คัดนะฮะถ้ารอดก็รอจบเกมนะฮะ แต่ถ้าไม่รอดก็กูคัดไปแล้วนะฮะเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายกูขี้เกียจอัดนานนะครับผม เชียแม่ง เชียแม่งไม่มีใครรอดเลยเหรอวะ โอเคได้มาละ เมื่อกี้แม่งไม่ได้ <laughs> สองรอบ เอาไปแดกฟิว ไปทางซ้ายครับผม อ๋อแม่งเหนื่อยอ่ะไอสัตว์ ได้อะไรมาเนี่ยแค่มือนะฮะ วิ่งบ้างอะไรบ้างนะฮะได้แต่เดินเดี๋ยวแม่งก็ตาม ตูดมาหรอก โอเค ใช่ทางนี้เหรอวะเออใช่ โอ้โอ้ย ทางขวาเป็นทางออกมั้ง เพราะมันมีแก๊สอยู่อ่ะ กระสุนสองนัดไอ้เหี้ย เร็วๆ แม่งเก็บช้าโหควย ระเบิดอีกลูกหนึ่ง แม่งทางออกแม่งไปไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้เรา ไป เชียละกูแม่งกูลืมไปกูต้องกลับทางเดิมดิไอ้ศาสตร์แม่งเหนื่อยอีก โอ้ยเชี่ยแม่งกูตกใจไอ้สัตว์ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่นี่ กลับทางไหนวะ เชี่ยแล้วกู เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย ห่วยละ กูเจอห้อง กระสุน2 นัด โอเค I'll take your gun. โอเค เก็บเนี่ย กลับทางไหนวะ ห่วยละ เอาแขนมึงมาเอาแขนมึงมา โอ้ยไอ้สัตว์ดอย เลี้ยวเลี้ยวไม่เลี้ยวอ่ะไอ้สัตว์ ฟิว เฮ้ยเชี่ยอย่า เหี้ย อ๋อ เชี่ยละ กลางหลังเลยสัตว์โอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้ว ไม่แปะ